ฟางเล็กๆของเรายังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคนมีกองฟางมีต้นมะพร้าวเหมือนเดิมวันนี้วันที่สิบสี่มิถุนาสองห้าหกเจ็ดเราก็ยังเจอกับกองฟางและต้นมะพร้าวแต่ว่าลดกองลงนะคะเพราะว่าได้ให้น้องอัวไปกินเยอะแล้วก็จะเหลือประมาณกองฟางก็จะเหลืออยู่แค่ไม่กี่กองนะคะแล้วก็จะเห็นร่องรอยการดึงออกไปเพื่อให้น้องนะคะทุกๆคนมาดูสิคะนี่ค่ะนะคะฟางของเรานะคะบายบายจับจับมากๆก็ไม่ได้นะคะคันคายค่ะ <laughs> นี่นะคะก็เป็นกองฟางของเรานะคะทุกคนก็จะอยู่ใกล้ๆกับนาที่เราหว่านข้าวหว่านอะไรนี่นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะทุกคนนี่นะคะบรรยากาศตรงนี้นะคะก็สบายๆชิลๆนะคะยามเย็นนะคะแดดร่มลมตกนะคะพามาดูกองฟางของเรานะคะมาดูกองฟางกองเล็กๆนะคะก็ยังคงมีอยู่นะคะทุกคนนี่นะคะดูในมุมไกล ดูในมุมไกลนี่นะคะก็จะเห็นว่ามีกองฟางมีต้นมะพร้าวนะคะทุกคนก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะคะพามาเลาะนะคะมาเลาะกองฟางของเรานะคะทุกคนมีกี่กองยังเหลืออยู่กี่กองคะทุกคนดู นี่หนึ่ง <laughs> มีอยู่กี่กองเหลืออยู่สามนะคะจากสี่กอง สองสามเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่นะคะก็เหลืออยู่ไม่เยอะกองเพราะว่าเราต้องเอาไปให้น้อง อัวนะคะเอาไปให้น้องอัวด้วยนะคะทุกคนอันนี้ก็ เริ่มเอาทยอยไปให้น้องอัวนะคะหน้านี้นะคะน้องอัวเขาไม่ได้ไปอยู่ตรงท้องนานะคะเราก็จะต้องให้เขากินเยอะหน่อยเดี๋ยวเขาจะผอมนะคะทุกคนนี่นะคะกองฟางของเรานะคะบรรยากาศเก่าๆยังคงมีเหมือนเดิมนิชาพามาชมกองฟางบรรยากาศท้องไร่ท้องนาของเรานะคะทุกคน เห็นไหมคะพาเดินเลาะไปนิดๆหน่อยๆนะคะสบายใจเดินยามเย็นนะคะเดินยามเย็นเห็นไหมคะเดินยามเย็น นี่นะคะกองฟางของเราต้นมะพร้าวของเราแล้วก็ทุ่งนา บรรยากาศชมวิวทิวทัศน์ท้องทุ่งท้องนาของเราค่ะต้นมะพร้าวนะคะต้นมะพร้าวดีดูสิคะ เห็นไหมเอ่ย ยังไม่ค่ำนะคะมุมไม่ได้เฉยๆนะคะยังไม่ค่ำนะคะ แดดร่มลมตกนะคะกองฟางก็ยังคงสวยงามนะคะทุกคนนี่นะคะบรรยากาศท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาของเรานะคะแล้วก็จะได้เห็น วิวทิวทัศน์ของต้นไม้ด้วยนะคะทุกคนดูสิคะดิชาก็พามาชมท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาแล้วก็ มาชมบรรยากาศกองฟาง ของเรานะคะบรรยากาศเก่าๆนะคะทุกคนดูสิคะบรรยากาศนะคะ ก็มุมเล็กๆนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะหนักก็วางนะคะแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆในหน้าที่ของเราทุกคนทำให้ดีที่สุดก็พอนะคะทุกคนเกิดมาก็จะต้องต่อสู้และดิ้นรนการทำมาหากินเลี้ยงสัมมาอาชีพของเราเราก็ทำให้เต็มที่และก็ดีที่สุดนะคะนี่ค่ะบรรยากาศทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าในตัวของเขาเองนะคะทุกคนอุ้ยลมมาแล้วลมมาแล้วพัด โบกปิ้วไหวนะคะปะทะเย็นๆค่ะยามเย็นนะคะนี่ก็จะหกโมงแล้วนะคะยามเย็นแล้วก็แดดไม่มีแล้วบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะทุกคนดูสิคะข้างหนึ่งกองฟางต้นมะพร้าวแล้วก็ทุ่งข้าวอีกหน่อยก็จะเขียวขจีเลยค่ะ สดชื่นค่ะ สดชื่น รู้สึกผ่อนคลายนะคะ <laughs> นี่นะคะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในการทำมาหากินทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวของเรานะคะ ทำเต็มที่ค่ะ